สำหรับสาวๆที่รักการออกกำลังกายและรีดเหงื่อนะคะ แบบบ้าคลั่งเหมือนครูหนิงนะคะ แนะนำ3ตัวนี้เลยค่ะนะคะ โกโก้มอคคาโน่กาแฟ กาแฟโกโก้มอคคาโน่สูตรนี้ค่ะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ น้ำร้อนๆอุ่นๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ จิบไปออกกำลังกายไป เรียกเหงื่อได้ดีมากๆ เผาผลาญแบบทวีคูณ บอกได้เลยว่าใครที่นะคะกักตัวอยู่ที่บ้านนะ ไม่มี item นี้ไม่ได้แล้วนะคะ แทนมื้อเช้านะคะ แทนมื้อเช้าไปเลยนะ เราสามารถที่จะชงดื่มออกกำลังกายและดื่มน้ำในระหว่างออกกำลังกายเพิ่มขึ้นได้ถึง 1 ลิตร มื้อเช้าอิ่มท้องกับสารอาหาร 33 ชนิด และยังบล็อกบิว burn นะคะ เพลิดเพลินกับการหุ่นสวยและผิวใสแถมยังลำไส้สะอาดด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะขับถ่ายดีขึ้น แล้วก็ เบาตัวมากขึ้นที่สำคัญนะคะ สารอาหารเหล่านี้แทนการกินอาหารเสริมบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงเล็บบำรุงผมบำรุงอวัยวะภายใน ขับประจำเดือน แก้ปวดท้องเมนและแก้ปวดหัวไมเกรนนะคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ3ตัวนี้นะคะ ช่วงเช้านะคะ ไม่มีอะไรนะจะทานนะครูแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ประมาณ80 แคลบวก80 แคล160 แคลอรี่ค่ะ ประมาณไม่เกิน 200 แคลอรี่รับรองว่านะคะ อิ่มท้องอยู่นานและเผาผลาญและไม่โทรมด้วยนะคะ ติดต่อแม่มดออนไลน์ทุกคนที่แชร์วิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ ดูเหงื่อสิ นี่ของแท้เลยนะ นี่ของแท้เลยนะ โอ้โห โอ้ยสะใจ